ผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องได้สายสินผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องการรดน้ำมนต์พรมน้ํำมนต์สอนอยู่นะแต่สอนว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นไหมพอเราไปเจอในพระสูตรโอ้โหงานใหญ่เทำกันเต็มเลย <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ตรัสครั้งเดียวนะตรัสสิบสามพระสูตรสิบสามครั้งสิบสามุคคลสิบสามสถานที่เต็มไปหมดเลยนะอืม สมณพรามณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดราฉานวิชาเห็นปันนี้อยู่คืออะไรบ้างนะเราก็ไล่ไปเลยเพราะองค์ตรัสเนี่ยเป็นสิบสิบหน้าเลยนะเนี่ยทำนายฝันทำนายชะตา ทำพิธีซัดโปรยแก่โปรยลำจุดไฟบูชาพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไล่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนห้ามหมดเลยบอกพิขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้งชีวิตผิดเพราะทำในลักษานวิชาเห็นปันนั้นเสร็แล้วแม้นี้ก็เป็นสินของเธอประการหนึ่งใครจะเถียง